ถ้าพูดถึงเรื่องเล่าที่อยู่กับเรามาทุกยุคทุกสมัยนะครับ น้อยเรื่องมากที่จะทรงพลังแล้วก็ตราตรึงใจได้เท่ากับเรื่องราวของนบียูซุฟ หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อของโจเซฟ คือต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่นิทานธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนเป็นแผนที่ชีวิตเลยก็ว่าได้ที่เต็มไปด้วยบททดสอบศรัทธาแล้วก็เรื่องของโชคชะตา ซึ่งโอ้โห บทเรียนจากเรื่องนี้ยังคงสอนอะไรเราได้อีกเยอะมากจนถึงทุกวันนี้เลยครับ ทีนี้คำถามแรกที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือทำไมล่ะทำไมเรื่องนี้ถึงได้รับฉายาในคัมภีร์อัลกุรอานว่าเป็นอัฮซันอัลกอซอส หรือแปลตรงๆก็คือเรื่องราวที่ดีที่สุด อะไรที่ทำให้เรื่องของนบียูซุฟมันพิเศษกว่าเรื่องอื่นๆทั้งหมด น่าคิดใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ คลี่คลายปมนี้ไปด้วยกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ ความพิเศษของมันก็คือ วิธีการเล่าเรื่องนี่แหละครับ คือในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยเรื่องนี้โดดเด่นมาก เพราะเป็นเรื่องของศาสดาท่านเดียวเลยนะ ที่เล่าแบบรวดเดียวจบ ตั้งแต่ต้นจนจบในบทเดียวเลย เราจะได้ติดตามชีวิตของท่านแบบครบถ้วนสมบูรณ์ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กที่ฝัน ไปจนถึงวันที่ท่านขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจ มันเหมือนกับเราได้ดูหนังชีวิตเรื่องยาวเรื่องหนึ่งเลยล่ะครับ จุดเริ่มต้นของทุกอย่างมันมาจากความฝันครับ แต่ไม่ใช่ฝันธรรมดานะ เป็นฝันที่ทั้งลึกลับ แล้วก็ทรงพลังมากๆ ลองจินตนาการตามนะครับ เด็กหนุ่มคนหนึ่งฝันว่าเห็นดาว 11 ดวง มีพระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์ทั้งหมดนี้กำลังโค้งคำนับให้เขา พอเขาเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้พ่อฟัง ซึ่งก็คือนบียากูบหรือเจคอบ พ่อของเขานี่รู้ทันทีเลยว่านี่มันไม่ใช่แค่ฝัน แต่มันคือภาพนิมิต ภาพของอนาคตที่บอกว่าลูกชายคนนี้จะต้องได้เป็นใหญ่เป็นโตแน่นอน แต่ก็นั่นแหละครับ พอมีโชคชะตาที่ยิ่งใหญ่รออยู่ข้างหน้าเนี่ย บททดสอบมันก็ต้องยิ่งใหญ่ตามไปด้วย และบททดสอบแรกของยูซุฟเนี่ยแหละครับที่มันเจ็บปวดที่สุด เพราะมันไม่ได้มาจากศัตรูที่ไหนไกลเลย แต่มันมาจากคนใกล้ตัวที่สุด คนในครอบครัว พี่น้องแท้ๆของท่านเอง แล้วอะไรล่ะที่เป็นชนวนของเรื่องทั้งหมด มันเป็นอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์เรานี่แหละครับ ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก นั่นก็คือความอิจฉา เรื่องของเรื่องก็คือ พ่อน่ะรักยูซุฟกับน้องชายคนเล็กเป็นพิเศษ ความรักที่ดูเหมือนจะลำเอียงนี่แหละครับ ไปจุดไฟความริษยา ในใจของบรรดาพี่ชายคนโตเขาอย่างจังเลย จนความรู้สึกแย่ๆพวกนั้นเนี่ยมันพอกพูน แล้วก็กลายเป็นแผนการร้ายที่จะกำจัดน้องชายตัวเองให้หายไปตลอดกาล และตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลย ที่เรื่องราวเปลี่ยนจากแค่เรื่องเศร้าๆในครอบครัว ไปสู่เรื่องราวของแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะ คือแผนของพวกพี่น้องเนี่ยมันก็ง่ายๆโหดๆเลยนะ ก็แค่จับยูซุฟโยนลงบ่อ จบ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้เลยก็คือ การกระทำที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังของตัวเองเนี่ย มันกลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของแผนการพระเจ้าไปซะอย่างนั้น เหมือนกับว่าพระองค์กำลังใช้มือของพวกเขาเอง เพื่อพายูซุฟไปยังอียิปต์สู่โชคชะตาที่แท้จริงของท่าน พอรอดจากบ่อน้ำมาได้เนี่ยถามว่าบททดสอบของยูซุฟจบลงไหมโอ้โหยังอีกไกลเลยครับ ต้องบอกมันเพิ่งจะเริ่มต้นด้วยซ้ำพอไปถึงอียิปต์เท่านั้นแหละครับ บททดสอบที่หนักหน่วงกว่าเดิมก็ตามมาเป็นระลอก คราวนี้มันเป็นการทดสอบที่วัดกันถึงแก่นของศีลธรรมและศรัทธาในใจของท่านเลยทีเดียว
ชีวิตในอียิปต์ของท่านเนี่ยมันโหเหมือนโดนคลื่นซัดไม่หยุดเลยครับ เริ่มจากอะไร ถูกพี่น้องแท้ๆหักหลัง โยนลงบ่อ รอดมาได้ก็ถูกขายเป็นทาส พอชีวิตเหมือนจะดีขึ้น ก็โดนภรรยาเจ้านายใส่ร้ายป้ายสีอีก สุดท้ายจบลงที่การติดคุกแบบไม่ยุติธรรม คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความซวยนะครับ แต่มันคือบทพิสูจน์ที่ค่อยๆ ขัดเกลาหล่อหลอมจิตใจที่แข็งแกร่งและดีงามของท่านขึ้นมา
และอะไรล่ะครับที่เป็นพลังให้ยูซุฟก้าวผ่านเรื่องเลวร้ายทั้งหมดนี้มาได้คำตอบมันอยู่ในคำสั้นๆคำเดียวครับ แต่ทรงพลังมากคำว่าซอบานครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การอดทนแบบกัดฟันสู้นะครับ แต่มันคือความอดทนอันงดงามที่เกิดจากศรัทธาที่มั่นคงแบบสุดๆ มันคือความเชื่อมั่นจากก้นบึ้งของหัวใจเลยว่า ต่อให้สถานการณ์มันจะมืดมนแค่ไหน แต่มันมีแผนการของพระเจ้าซ่อนอยู่เสมอ และปลายทางอ่ะมันต้องดีแน่ๆ เอาละครับ และแล้วกระแสน้ำก็เริ่มเปลี่ยนทิศ จุดนี้แหละครับที่เราจะได้เห็นว่าทักษะพิเศษที่ท่านได้ฝึกฝนในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในคุกเนี่ย มันกำลังจะกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะปลดล็อกท่านจากพันธนาการ แล้วก็ปูทางให้ท่านก้าวขึ้นสู่อำนาจแบบที่ใครก็คาดไม่ถึง เรื่องมันเริ่มในคุกนี่แหละครับ เป็นที่ที่ไม่น่าจะเกิดเรื่องดีๆ ได้เลยใช่ไหมครับ แต่ที่นั่นท่านได้ทำนายฝันให้นักโทษ2คน แล้วมันก็เป็นจริงเป๊ะๆเลย เวลาผ่านไปหลายปี จนกระทั่งกษัตริย์ของอียิปต์ฝันเรื่องแปลกๆ ที่ไม่มีใครแก้ได้ ตอนนั้นเองมีคนนึกถึงยูซุฟขึ้นมา ท่านเลยถูกเรียกตัวออกจากคุก แล้วก็ทำนายฝันของกษัตริย์ได้อย่างแม่นยำเลยครับ ว่าจะเกิดปีที่อุดมสมบูรณ์ 7 ปี ตามด้วยปีที่แห้งแล้งอีก 7 ปี จากจุดนั้นเองครับ สถานะของท่านก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากนักโทษกลายเป็นผู้คุมคลังของอียิปต์ พอมองย้อนกลับไปดูแล้วมันน่าทึ่งมากเลยนะครับ คือทุกบททดสอบที่ท่านเจอ มันคือการเตรียมตัว ทุกความยากลำบากที่ผ่านเข้ามา มันเหมือนเป็นบันไดทีละขั้นทีละขั้น ที่นำท่านไปสู่จุดหมายที่ถูกวางไว้แล้ว มันเป็นเครื่องยืนยันที่ชัดเจนมากๆเลยว่า แผนการของพระเจ้าน่ะทำงานอยู่ตลอดเวลา ท่านเปลี่ยนสิ่งที่ดูเหมือนหายนะ ให้กลายเป็นสิ่งที่จำเป็น เปลี่ยนความเจ็บปวด ให้กลายเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ และแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็เดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์ครับ จุดที่ยูซุฟต้องกลับมาเผชิญหน้าอีกครั้ง กับคนที่เคยทำร้ายท่าน นั่นก็คือเหล่าพี่ชายของท่านเอง พอถึงช่วงที่เกิดภัยแล้ง โชคชะตาก็เล่นตลกครับ พัดพาให้พวกพี่ชายต้องเดินทางมาถึงอียิปต์เพื่อขอความช่วยเหลือ แล้วพวกเขาก็ต้องมายืนอยู่ต่อหน้าผู้ปกครองที่ทรงอำนาจ โดยที่ไม่รู้เลยแม้แต่น้อย ว่าคนคนนี้คือคนเดียวกับน้องชายที่พวกเขาเคยทิ้งให้ตายในบ่อน้ำ แต่ยูซุฟน่ะจำได้แม่นเลย วินาทีนั้นเองครับ อำนาจทุกอย่างอยู่ในมือท่าน ชีวิตของคนที่เคยทำร้ายท่านอยู่ในกำมือท่าน คำถามคือ ท่านจะเลือกอะไร ระหว่างการแก้แค้น กับความเมตตา
และคำตอบของยูซุฟนี่แหละครับ ที่มันไม่ใช่แค่การให้อภัยนะ แต่มันคือการปลดล็อกบทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุดที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดนี้เลย บทเรียนที่ว่า 1. ความอดทน สุดท้ายแล้วจะนำมาซึ่งชัยชนะเสมอ 2. แผนการของพระเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าที่เราจะเข้าใจได้ 3. การให้อภัยไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอ แต่มันคือความแข็งแกร่งที่แท้จริง และสุดท้าย 4. ความดีและความซื่อสัตย์ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็จะได้รับการตอบแทนเสมอครับ
มันมีโองการหนึ่งครับ ที่เหมือนกับเป็นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้แบบสวยงามมากๆเลย ที่กล่าวว่า ดังนั้นการอดทนเป็นสิ่งที่ดี แค่ประโยคสั้นๆ ง่าย ๆ แค่นี้แหละครับ แต่ความหมายมันลึกซึ้งมาก มันย้ำเตือนถึงคุณค่าและความงดงามของซอบัตความอดทนที่มาจากศรัทธา ซึ่งเป็นแกนหลักของการเดินทางทั้งชีวิตของนบียูซุฟเลย สุดท้ายนี่ครับ เรื่องราวของนบียูซุฟก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เรากลับไปคิดกันต่อ ว่าในบรรดาบทเรียนที่ทรงคุณค่าทั้งหมดนี้ มีบทเรียนข้อไหนไหมที่มันสะท้อนชีวิตของเรามากที่สุด ในตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องของการต้องอดทนในวันที่อะไรๆก็ไม่เป็นใจ หรืออาจจะเป็นการค้นหาพลังที่จะให้อภัยใครสักคน หรือบางทีอาจจะเป็นแค่การพยายามเชื่อมั่น ว่ามันมีแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่ารอเราอยู่ แม้ว่าวันนี้เราจะยังมองไม่เห็นทางข้างหน้าเลยก็ตาม